แบบใหม่ไปแล้วนะฮะเนี่ย อู้กว้างเลยนะครับ อ่า ลักษณะนี้ เนี่ย ใส่บ่ได้ครับผม ผมก็ได้ไปซื้อมา ซื้อใหม่มาเรียบร้อย ลักษณะนี้ก็ สวัสดีครับผม ครับ อ่าในคลิปนี้เดี๋ยวมารื้อเครื่องกันนะครับผม คลิปนี้มา เบิ่งว่า มารื้อเครื่องเบิ่งว่าเครื่องคันเนี่ย อ่า มัน มีอาการนะครับ อาการ เวลาเข้าสตาร์ทเนี่ย เสียงมันดังนะครับ ดังเหมือน จังไดละดังแบบ เหมือนอ่า จังหวะเคกของ ว่าวอ่ะ เหมือนมันห่างครับ แบบมันดังดังเป็นพิเศษ ดังบ่สมควรที่ดังแบบนี้นะครับ เครื่องปกติ อ่า อันนี้ผมก็จะมาเปิดเบิ่งว่ามันเป็นอีหยังนะครับผม เป็นเพราะว่าวเองหรือว่าเป็นเพราะพวกอ่าโซนะครับ โซ นะครับมองโซเนี่ยมันก็จะมีอ่า ตัวประคองโซเนาะมันก็จะมีลูกมันก็จะมีไอ้ยาง ยางประคองโซเนี่ยมันเบิดหรือเปล่านะครับเขาก็เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้กัน หรือว่าเป็นเพราะว่าวเองนะครับผม ก็เป็นได้หลายอย่างในระบบของเครื่องยนต์นะครับ มันก็บ่รู้ได้ว่าเออมันเป็นเพราะหยังนะครับ มันก็ซี้ซัดบ่ได้ดอก เนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นเหล็กเนาะทุกอย่างมันเป็นเหล็กในเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเหล็กมาล่ะก็แค่มันมีน้ำมันเนี่ย เป็นตัว ตัวกั้น เหล็กกับเหล็กข้อกันที่อยู่ได้โดนขึ้นนะครับ คือว่าเป็นเอาน้ำมันเครื่องเอาไปเป็นตัว อ่าสารป้องกันบ่ให้มัน บ่ให้มันสึกเร็วนะแต่ถามว่ามันสึกมันสึกบ่มันก็สึกไปแล้วแหละแต่ว่าที่ซ่าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับ เรื่องตรงเนี้ยเพราะว่าข้างในมันมีแต่พวกเหล็กพวกอุปอ่าโลหะทั้งนั้นนะครับบ่มีอหย่างที่นั่นเพราะว่าอย่างไรมันก็ย่อมที่มีการเสียดสีมีการอ่าเสียงดังเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าเฮาสิ อ่าอยู่ที่ว่าเฮาสิใส่งาน แบบใดนะครับ ว่าหนักหรือเบาอ่า ตัวน้ำมันเครื่องก็เป็นตัวตัวแปรเฮ็ดให้เครื่องมันพังเร็วนะครับ อ่าเฮารักพยายามรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆบ่ให้มันดำหลายบ่ว่าใส่จนว่ามันแบบ โอ้ เทลงมาแบบดำจนแบบโอ้โหบ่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 ฮู้ว่าสิเปรียบเทียบกับแบบใดเพราะว่ามันแบบว่าบางคนเขาก็จะสิมักใส่แบบ ยาวๆอ่ะอันนั้นน่ะมันสิเฮ็ดให้รถให้รถเฮาเนี่ยมันพังเร็วขึ้นนะครับ คือว่าเฮาอ่าอยากอยากใส่โดนๆเฮาก็ดูแลมันนะครับ อันใดที่ อ่าดูแลมันได้ก็ดูแลมันนะครับ อย่างพวกน้ำมันเครื่องกรองอิหยังประมาณเนี่ยครับมันก็จะมีส่วนควบที่เขาที่แนะนำมาทาง อ่าผู้ผลิตรถเขาจะบอกมาอยู่แล้วนะครับ ครับผมในเรื่องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะ จัดการเรือเบิ่งว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอย่างนะครับผมว่ามันเพราะเสียงดังมาจากจุดใดนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะลงมือ เรือนะครับ นี่เอียงเครื่อง Isuzu นะครับ เครื่อง Isuzu All New นะครับผม รหัสเครื่องก็ ซี เจ เค หนึ่ง นะครับ ซี เจ เค หนึ่ง อ่า ประมาณนั่นแหละหลักๆเราก็ได้ กับบนนี้พวกเครื่องเครื่องยนต์กับอยู่ที่แบบว่าเขาตั้งรหัสมาซื่อๆนะ แล้วแต่บาชีเอิญแต่ว่ามันก็มาแตกต่างบนนี้กันนะครับ เครื่องอีหยังก็ได้ แบบรุ่นใดก็ได้แค่เขาตั้งมาเป็นนั่นเขาเขาเขาคือผลิตประมาณนั้นผลิตซื่อๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการเรือแล้ว ครับผมหลังที่ หลังจากที่เขาเปิดฟางมาเมืองเนี่ย เป็นตามคาดครับที่ ว่าว่าวมันห่าง นะเนี่ย ว่าวแต่ละตัวเนี่ย รู้สึกมันห่าง จากที่ฟังเสียงนะครับ ว่าว่าวจังหวะว่าวเนี่ยมันห่างมันดังนะครับ อ่ามันดังเกินที่ ที่เครื่องปกติอะนะ มันดังเกินเกินที่เครื่องปกติ ที่ดังนะครับ ก็เลยต้องถอดออกมาเช็คเบิ้งนะครับก็ ปรากฏว่าห่างกุโตครับผมสเปคมันอยู่ที่สิบห้ามมนะครับแต่ว่าผมเช็คเบิ้งแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบห้ามมนะครับมันมีกุโตยี่สิบห้ามมเลยนะครับเบิร์ดกุโตสงสัย อ่า เบิ้งผิดมั้งครับคนเฮ็ดมากก่อนนั่นเฮ็ดเบิ้งผิดเนาะ ก็เลยมันก็เลยห่างกุโตมันก็เลยมีอาการเสียงดังเป็นพิเศษนะครับผม เพราะมันห่างเนาะ อ่าเหมือนเหมือนรถเก่าเนาะ แต่ว่าปีในในในเครื่องเนี่ยมันปีอยู่ที่ปีสิบสี่เนี่ยมันบ่น่าสิดังขนาดนี้เนาะ แม่นบ่ล่ะครับบ่น่าสิดังขนาดนี้ผมก็เลยต้องถอดออกมาเบิ่ง เอ๊ะมันเป็นหยังคือดังแท้ครับพอถอดมาเบิ่งเสร็จอ้าว ห่างกุโตเลยครับผม อ่า อ่าส่วน ส่วนล่างสู่เนาะล่างสู่เนี่ยเนี่ยล่างสู่เนี่ย ล่างสู่เนี่ยก็ได้เช็คแล้วนะครับโอเคครับสมบูรณ์ อ่ายางเยิงผมสมบูรณ์อยู่ครับผมแต่มีแต่แค่ ว่าวเท่านั้นนะครับที่ ห่างเนาะ ก็ ส่วนหัวฉีดเนาะผมได้ถอดออกมาบนสุดตัวทั้งสี่ตัวนะครับ ก็ เอาออกมาเบิ่งแล้วก็ อาการหัวฉีดก็คือ ครับสภาพแหวนนี่เลยครับ โบเลยครับผม เนี่ยอ่าเทียบกับของใหม่เนาะ นะนี่ของนี่ของใหม่ มอโหตั้งกันเลยครับอันนี้โบหมดนะครับ ทั้งสี่ต้นเลยนะครับผมต้องเปลี่ยนออกทั้งสี่ต้นเลย โบท นะครับ กา ดีเลยทีเดียว ที่ได้เฮ็ดแล้วก็ได้เปลี่ยนแหวนไปนํเปลี่ยนแหวน ทิ้งไปเลยนะครับ ก็แหวน แหวนร่องหัวฉีดเนี่ย มันก็ สั่งมันก็เก็บ อ่า เก็บแรงอัด นะครับเก็บแรงอัดแต่ละแต่ละแต่ละลูกสูบเนาะ เก็บแรงอัดแต่ลูกลูกสูบเนี่ยไว้ อ่าคือว่าบ่ให้แหวนนี่ก็มีหน้าที่บ่ให้แรงอัดแต่ละสูบเนี่ย แลบขึ้นไปหาน้ำมันเครื่องนะครับ แลบขึ้นไปหาน้ำมันเครื่องมันสิแลบขึ้นมาจังซี่เนาะ คือว่า มันสิมีโอกาสแลบอยู่แล้วเนาะ อ่า มีโอกาสแลบขึ้นไปอยู่แล้วเพราะว่าจังหวะอัดแต่ละสูบมันก็สิ ค่อนข้างจะสูงเนาะ พอมันมีความร้อนบ่ล่ะไม่แต่ละสูบมันก็สิระเบิดตุ้ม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 มันก็สิ มันก็สิมีการแลบขึ้นไปเนาะแต่อันนี้ก็ยังดีที่ว่า ยัง ยังบ่ทันหลายเนาะ ผมก็บ่รู้นะว่าหนานะก้อนหนานั้นเนี่ยก็จะเอาไปเฮ็ดหยังมาเพราะว่าในระยะระยะของ การตั้งเนี่ยมัน มันบ่น่าสิเป็นแบบนี้เนาะ ผมบ่รู้กัน แล้วน็อตขันเนี่ย ขันเนี่ยล่างเนี่ย ล่างกัน มองเข้าโลลินเนี่ยล่างน้ำมันเครื่องเนี่ย น็อตมันหลวมนะหลวมอยู่ประมาณ อ่า หกตัวนี่แหละคือว่าแบบบ่ได้อัดอะล้มเป็นเป็นหลวมๆเนาะประมาณนั้นก็เหมือนจะ เคยเฮ็ดหยังมาสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ โดย โดยเนี่ย เนี่ยมีมีมาร์กเนี่ย เห็นมามาร์กขาวๆเนี่ย มาเนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า มาจากโรงงานหรือเปล่า <laughs> เนาะเหมือนไม่ใหม่ๆอ่ะ มันไม่ใหม่ๆเนาะ เออ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไปเฮ็ดหยังมาเนาะ นะครับ ก็ ส่วนอุปกรณ์ที่เปลี่ยนออกอะ มีแค่ แหวนร่องหัวฉีดอย่างเดียวครับผม แหวนร่องหัวฉีดอย่างเดียวส่วน ซีลฝาวาล์วนี่ ผมก็ บ่ได้เปลี่ยนออกเพราะว่ามันยังนิ่มอยู่อันนี้ก็ที่แค่ท่าเก่า ท่าเก่าไว้แค่นั้นเองครับผมก็ได้เปลี่ยนแค่แหวนห้องแล้วก็ ไล่ตั้งวาล์วใหม่ แค่นั้นเองครับผม ครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะสรุปไปประมาณนี้เนาะ อ่าการตรวจเช็คของวาล์วเนาะ ว่ามันสิ ว่ามันขนาดไหนเนาะ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ